เออประมาณนั้นแหละใช้ได e, ้ใช้ได e. ้กันเลยโอเคโอเคใช้ได e. okay. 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 ้เลยมองก้องคเรดเดเดโอเคสามขึパパ้นเลยขนมีเตะพ่ป๊ามีแตะสามสองหนึ่งด้วยเดว้นไปต้องว่าด้วยว่ายสามหนึ่งจุดครั สบายดีพี่ใหม่ครับทุกคนสบายดีไหมฮิโร่และครอบครัวฮิโร่สบายทุกคนครับตอนนี้ฮิการุอยู่ตรงน,นี้ใช่ไหมชุ่ลรับแล้วครับโคอ,อันนี้ชุ่งตอนนี้ไม่สะดวกที่จะออกเขาเขาดาราดังกว่าเดี๋ยวค่อยๆออกสักครึ่งใคจีมาบ้านจิจิบ้าบ้า

なムなム〜これはなっん、やるなん、じゃないん、なみなん、なみなもなみん、なみナム〜ナなみなもん、もん、なみなもん、なみなもん、なみなもなみなもん、なみなもん、ななもん、なみなもん、ないなもん、なみなもん、なみなもん、なみないん、なみなもん、なみなもん、なみなもん、なみなん、なみなもん、なみななみなもん、なみななみななな

이녕 안녕. 안녕. 이카 안녕. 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 안 สีงเก่สมเาันต้องตข้วยจ้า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 อ้าจ้าจ้าจ้า้าจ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 ้าาจ้า้า้าจ้าจ้จ้าจ้จ

พี่หมัพี่หมัววัดพี่หมัครับถึกต้องครับชววัดที่พี่มันไมเจ๊่ะรอะไรเนี่เรุอ๋อฮิคารุยูทีมฝรั่งเศสไอ้แม่ใช่ทีมอิปุนน่ะญี่ปุ่นไม่นช่ทีมอิปุนใชห ไม่ใช่หรอなんでทามฟิลฟรานซ์なんでฟรานซ์だってฟรานซีนว <laughs> ์สิーー้นอยู <laughs> ่ฟรานซีนว์แข่งขัชคยูนอ๋อชยูนี่ชสวัสด <laughs> ีครับไม่กนเลยชสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับ

สวัสดีพี่ใหม่อับรบร่อายดีนะอร่อยนะรหรื่ราพ่อพ่อพ่อพกอพ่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 อา่อพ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 ่อั่อพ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 ่นพ่อพ่อ่อ,อพ่อ่อพ่อพาอพ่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 อ่พ่พ่ออ่ออ่อ่ออ วันที่หนึ่งนะครับตอนนี้นะโมการลาก็คือคนญี่ปุ่นก็จะกินอาหารอาโอเซจิกันนะครับกัอบคบกัวเนาะบ้านเราก็จัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับที่ใบไผ่บ้านพ่อแม่นะครับแล้วก็ช่วงใหญ่นะนะอันนี้คือวัฒนธรรมฮิโรมันจะจะกินอะไรช่วงใหญ่น,นี้นะครับอันนี้คือสำคัญมากาพี่ใหม่ฮะนะคนญี่ปุ่นก็ ร้านผิดทุกที่นอกจากร้านสะดวกซื้อแล ok ้วก็เขาก็ต้องทําอาหารเองกินออสิจิกันอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวตรงนี้จะกินอาหารเย็นะล้อะไรกันกันลูพ่อสาไม่หลเรื่องทุกคนเดาได้ไหมว่าพี่ใหม่เนี่ยวันที่หนึ่งคมมการาเนี่ยฮิโรซันอจะกินอะไรเตาไให้ไหมนะยากนะ คำตอบก็คือพ่อมาเจออันนี้นะครับที่ร้านสะดวกซื้อต้องยำคุ้นต้องขดสุราเมนว้าวโจ้าจ๋าโอ้ย,อ,ยอันเนี้ยต้องลงชิมดูแล้วล่นะการโอเคโอเคเสร็จแล้ว โอ้ยดูภาพสิครับศิลปะมากเลยกรีนก็ต้องเมียมคึนม,มากเลยแต่เขาบอกว่ามันมีทงกดสุใช่ไหมแตผมไม่รู้สึกเลยแค่กรีนต้องเมียมเท่านั้นตรงน,นี้นะลองจิ้มดูคนระับอืมโอ้ยเจ๊อะไรกเลยกรีนอะแค่ต้องเมียมแหละแต่ถ้ากินแล้ววะได้รู้สึกหมูด้วยนะเออกรีนหมูเข้าในป่กเดี๋ยว ทงเมียมประเทศไทยกับทงกุจุประเทศญี่ปุ่นเจอกันแล้วสวัสดีคนอีจวะกุ้งเล็กน้อยนะถ้าใหญ่กว่านี้ก็ดีแต่ก็ราคาสามร้อยกว่าเยนนะจะสี่ร้อยประมาณนี้แหละครับราคานี้ยได้เลยืไม่คิดว่าทงเมียมกับทงกุจุเข้ากันขนาดนี้นะแล้วเส้นอ่หนาเส้นใหญ่นะครับก็คือสไตล์ทงกจุแบบโยโกฮามาราเม้นนะ คือชักชิวอก็จะแบบเส้นเหล็กหน่อยครับนะฮะอมก่อน,น,อน,นซอ,อร่อยมากผมว่าเส้นกินหมดแล้วนะอยากได้เข้าเลย <laughs> เหมือนต้มยำมอ่ะอเก่งเรียบ้รยแล้วครับเรือสุดท้ายดูยังไงข้อไม่ใช่ว่าถ้วยที่กินราเม่นนะอันนี้คือถ้วยที่กินต้มยำคุนเร็จผมว่า อย่างไงชีวิตของผมนะนะผสมระหว่างประเทศได้แหละผสมสองประเทศนี้ไทยญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าผมรู้สองประเทศอย่ดีแล้วก็เข้าใจว่าประเทศญี่ปุ่นก็มีของดีประเทศไทยก็มีของดีนะแต่สิ่งที่ไม่มีของญี่ปุ่นคนไทยมีนะสิ่งที่ไม่มีในประเทศไทยญี่ปุ่นมีนครับนะแต่ก็เลยสองประเทศนี้ไปไปมาๆอธิบายง่ายๆสองประเทศนี้อย่างไรก็ต้องคู่กันไปด้วยกันนะครับ ถ้าสิ่งที่ดีสองประเทศนี้นะผ่สมแล้วเอามาใช้ในชีวิตนี้นะชีวิตของเทลกรได้เนี่ยผมคิดว่ามันมัน,ม,นมันดีมากเลยอันนี้ก็เบสต์ผมคิดอย่างนั้นนะก็เลยพีนี้ผมมีโปรเจกต์หลายอย่างที่คนไทยก็รู้จักญี่ปุ่นแล้วนะผมกท็ทำต่อนะครับนะะอีกอย่างหนึ่งอ่ะคนญี่ปุ่นเนี่ยต้องรู้จักประเทศไทยมากกว่านี้นะครับผมก็เลย จะทำด้านนี้สําหรับผีนี้2องปยีสิบสก็คือของสิบขผมนะก็คืออ challenge challenge ครับพูดง่ายนะแต่ทําใช้พลังเยอะครับคงเก็บมาเก็บพลังมา2ปีครึ่งแล้วนะคะช่วงโควิดแล้วก็อย่าให้ลูกดูว่าพอ่อโอ้โหทำงานอยู่นะ ตอนนี้พ่อไม่ลูกเราไม่รู้นะครับพ่อตกครงเป็นอาชีพอะไรอะ่ะบานทีก็าถ่ายวีดีโอถ่ายอยู่ชิมบานทีก็ออกบอกไปทีบานทีก็บินไปประเทศไทยทําอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมครับใครรู้ว่าพ่อนะทำงานด้านน,นี้ด้วยนะครับนะทุกคนก็ขอให้มีความสุข2023นะครับแล้วก็ฝากติดตามสก๊อตจาปันในช่องว a b วิชาบีทีวีนะครับ มีสุโก้ไทยแลนด์ด้วยนะนะสองอย่างนี้แหละอันนี้คือหน้าที่ของผมวันนี้แค่นี้แหละครับบ๊ายบายบ๊ายบาย